วันนี้นะคะพี่จะมารีวิวกันแดดแบบซองเป็นเนื้อ BB ถูกและดีหาซื้อได้ง่ายๆใน 7-Eleven คนเป็นสิวก็ใช้ได้นะคะ Plantnery 33 BB Acne Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยพี่ภัคใช้มาหลายต่อหลายซองแล้วนะคะ และนี่ก็ขึ้นซองใหม่อีกแล้ว เขาเคลมมาด้วยว่าเป็นกันแดดปกปิดสิวไม่อุดตันนะคะ แล้วก็สำหรับช่วงนี้เนี่ยพี่ภัคเนี่ยชอบที่จะใช้เป็นกันแดดเนื้อ BB กันแดดที่มีความสีเนื้อเนื้อหน่อยนะคะ เพราะพี่ภัคเนี่ยไม่ค่อยที่จะใช้รองพื้นแล้ว เพราะด้วยหนึ่งเราใส่แมสด้วยอะไรด้วย มันรู้สึกว่าเอาหน้าสบายๆผิวแต่ให้ความผิวมีความเรียบร้อยขึ้นนะคะ เจ้าเนื้อกันแดดของเขานะคะ เป็นเนื้อที่แบบไม่เหลวนะ เดี๋ยวเราดูกันพอเกลี่ยออกมาแล้วมีความนุ่มๆฟูๆค่ะ แต่ไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยมันจะหนาจะเหนอะจะเตอะหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาทากันวิธีทาง่ายมากเลย ก็แค่ปาดลงไปอย่างนี้นะคะ ปั๊บ แล้วก็ ทำให้ทั่วหน้านะ เสร็จแล้วก็ เกลี่ยทั่วหน้าอย่างนี้เลยพี่ภัคใช้อย่างนี้แล้วก็มันเหมาะสำหรับในวันที่เราเร่งรีบอะค่ะ เพราะว่า ไม่ต้องมานั่งเกลี่ยไม่ต้องมานั่งอะไรนะคะทำแค่นี้เอง อันนี้เราไม่ได้ตัดต่อไม่ได้เร่งความเร็วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าใช้เวลานานกี่วินาทีในการเกลี่ยเจ้า BB กันแดดตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วไม่กี่วินาทีเองนะไม่ถึงนาทีนะ ทีนี้ทาคอด้วยนะ สีจะได้เสมอเสมอกันก็ง่ายๆเลยเข้าไปอย่างนี้เลย คือทาง่ายมากคือเสร็จแล้วอะคือแบบ ก็คือพร้อมในการแบบเซตแป้งเขียนคิ้วเขียนตาแล้วนะคะ ตัวนี้นะเขาเคลมมาเลยว่า
คุมมันกันน้ำกันเหงื่อค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ภัคจะอ่านให้ฟังนิดนึงนะว่าเขาเคลมมาว่ายังไงบ้างเป็น BB Acne Cream ครีมกันแดดผสมรองพื้น นวัตกรรมเนื้อครีมกระจายตัวบนผิวเสมือนชั้นผิวที่ 2 เลยนะ ปกปิดจุดด่างดำรอยสิวเบลอรูขุมขนได้ทันที แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการอุดตัน พร้อมปรับสภาพผิวให้ดูละเอียดเรียบขึ้น เข้าได้กับทุกสีผิว
แล้วก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกันแดดตัวนี้เนี่ยพี่ภัคแนะนำนิดนึงก็คือเวลาที่เราลงเสร็จแล้วพี่ภัคแนะนำให้เซตตามด้วยแป้งนะคะเป็นแป้งฝุ่นแป้ง translucent ก็ได้นะคะ ให้เขารู้สึกว่าให้มันโฟโฟโปร่งๆหน้านะคะ และตัวนี้นะดีมากเลยคือไม่ติดแมส ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าช่วงนี้แล้วที่รองพื้นไม่ติดแมสส่วนลิปหรืออะไรนั้นไม่รู้ <laughs> นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้ค่ะ ใน 7-Eleven เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบซองแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบว่าอยากได้เป็นแบบหลอดเนี่ยเขาก็มีนะคะ ลองหาซื้อได้ในช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ ตามแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะมีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าของ Plantnery เนี่ยดีหลายตัวเหมือนกันเข้าไปเนี่ยระวังโดนตกนะ เพราะว่าดีมากๆเลยเอาละค่ะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมา Paknarin Beauty อะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ